ชิ้นงานของเราวันนี้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องนะคะ หน่วยความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ชิ้นงานของเราที่ให้นักเรียนประดิษฐ์วันนี้ก็คือจะมีนี่เลยนะคะ ใบงานนะคะเป็น หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เป็นการ ดูแลความปลอดภัยในท้องถนนนะคะหนึ่งชิ้นแล้วเราก็จะมีนี่เลย รถตัวนี้เป็นรถดับเพลิงนะคะเราจะมีกรรไกร ไม้ไอศครีม อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือกาวนะคะ แล้วก็ดินสอสีนะคะ คุณครูให้นักเรียนระบายสีรูปภาพตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องระบายสีรูปภาพตัวนี้นะก่อนนะคะ ให้เสร็จและสวยงามนะคะอ้าวเรามารอดูกันเลยนี่เลย คุณครูระบายสีรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ สวยงามแล้วนะคะอ๋อต่อไปเมื่อเมื่อระบายสีรูปภาพตัวนี้เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปให้เราระบายสีรูปรถนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะระบายสีรูปรถนะคะ รอชมนะคะว่าจะสวยหรือเปล่าแทนคุณครูก็ได้ระบายสีรูปรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนำชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดเป็นวงกลมนะคะ ตัดเป็นวงกลมนะคะแล้วก็เมื่อเราตัดเป็นวงกลมเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อน แล้วก็มาตัดลบตัดรูปรถนะคะ ให้เป็นไปตามรูปร่างของรถนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะตัดให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนรอชมนะคะ เมื่อเราตัดออกมาเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ แล้วก็นี่เลยรถบัสของคุณครูนะคะเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ นักเรียนใช้มีดคัตเตอร์กรีดนะคะ กรีดตามเส้นนี้หรือว่ามีดอะไรที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะคะ โดยขั้นตอนการกรีดนี้ให้ผู้ปกครองนะคะ ดูแลหรือให้ผู้ปกครองเป็นคนกรีดให้นะคะ เนื่องจากเด็กนักเรียนยัง ไม่สามารถใช้มีดได้เดี๋ยวบาดมือนะคะเดี๋ยวมารอดูคุณครูทำกันค่ะ เมื่อเรากรีดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นนี่กรีดขึ้นมาออกมาแล้ว เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ๋อ ลำดับต่อไปนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้ไอศครีมที่คุณครูเตรียมให้นะคะ ไม้ไอศครีมหนึ่งอันนะคะ แปะเอากาวแปะลงตรงนี้นะคะ และก็ใช้รถติดปะลงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เรามาดูเดี๋ยวคุณครูไปติดกาวสักครู่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราติดกาวเสร็จแล้วก็จะในอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรถวิ่งพรูนพรูนพรูนได้เลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วแบบนี้แล้วเราก็มาสอดใส่ที่ที่ที่คุณครูเจาะที่เราเจาะรูไว้นะคะ เจาะรูไว้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้รถวิ่งได้บรูนบรูนเลยนะคะ เราก็จะให้มันวิ่งไปตามถนนนี้อย่างนี้นะคะ เอ๊อย่างนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ นี่ถอยหลังแล้วก็เดินหน้า คุณครูไม่สะดวกในการ ในการเลื่อนนะคะ เพราะว่าคุณครูอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์นี่นะคะ นี่ก็เป็นเสร็จสิ้นและก็สวยงามนะคะ ให้นักเรียนขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ เมื่อเจอไฟแดงเราก็ต้องหยุดจอดนะคะ แล้วเมื่อไฟเขียวแล้วเราก็ไปได้นะคะ นี่ก็จะเลื่อนไปเลย ตามนี้นะคะ อ่าเป็นใบงานชิ้นนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองและเด็กๆร่วมมือกันทำนะคะ แล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ